สู่หลักชัย หนังสือเฝ้าเดี่ยวประจำวันสู่หลักชัย บันทึกแรงบันดาลใจโดยเอเลน จี ไวท์ พี่น้องครับพระธรรมฟิลิปปีบทที่3ข้อ13และ14บอกว่า พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้วแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย และโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งหน้าไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัลซึ่งพระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับในพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับ พระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับบุตรของพระองค์นั้นล้ำเลิศกว่าสติปัญญาที่สูงที่สุดของมนุษย์เท่าที่มนุษย์จะก้าวให้ถึงได้ พระเจ้าผู้ทรงพระชนทรงประทานพระบัญญัติอันบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์อันเป็นสำเนาของพระลักษณะอุปนิสัยของพระองค์ พระอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่โลกเคยมีนั้นคือพระเยซูคริสต์ แล้วอะไรคือมาตรฐานที่พระองค์ทรงมอบให้แก่ทุกคนที่เชื่อในพระองค์ล่ะครับ เหตุฉะนี้ ท่านทั้งหลายจงเป็นคนดีรอบคอบเหมือนอย่างพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์เป็นผู้ดีรอบคอบ มัทธิวบทที่5ข้อ48พระเจ้าทรงสมบูรณ์แบบในขอบเขตการกระทำอันสูงส่งฉันใด มนุษย์ก็สามารถสมบูรณ์แบบในขอบเขตความเป็นมนุษย์ของตนฉันนั้น ครับ อุปนิสัยแบบคริสเตียนในอุดมคติคือการมีอุปนิสัยเหมือนอย่างพระลักษณะของพระคริสต์ มีเส้นทางที่เปิดกว้างเพื่อให้ก้าวขึ้นไปได้อย่างต่อเนื่อง และเรามีเป้าหมายที่จะต้องไปให้ถึงมีมาตรฐานที่ต้องบรรลุให้ได้ซึ่งรวมถึงทุกสิ่งที่ดีงามและสง่างามและสูงส่ง เราควรต้องมีความภาคเพียรและความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องในการรุกไปข้างหน้าและแนวที่สูงขึ้นไปสู่ความไพบูลย์ของพระลักษณะของพระคริสต์ เอาละครับให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอทรงเบิกตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน 8 มกราคม ทรงเรียกเยาวชนทุกคน โอข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงเป็นความหวังของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเป็นที่วางใจของข้าพระองค์ตั้งแต่เด็กๆมา สดุดีบทที่ 71 ข้อ 5 พระเยซูตรัสเรียกผู้เร่ร่อนไร้จุดหมายทุกคนว่า บุตรชายของเราเอ๋ย ขอใจของเจ้าให้เราเถิด สุภาษิตบทที่ 23 ข้อ 26 เยาวชนไม่อาจมีความสุขได้ หากปราศจากความรักของพระเยซู พระองค์ทรงรอด้วยความเมตตาอันอ่อนโยน ประสงค์ที่จะได้ยินคำสารภาพของคนดื้อรั้น และพร้อมยอมรับการสำนึกผิดของพวกเขา พระองค์ทรงรอที่จะเห็นความกตัญญูจากเรา เหมือนดั่งคุณแม่ผู้รอคอยรอยยิ้มจากลูกที่รักของเธอ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สอนให้เราเรียกพระองค์ว่าพ่อ พระองค์ประสงค์ให้เราเข้าใจว่าพระองค์ทรงคิดถึงห่วงใยเรามากเพียงใดในยามที่ต้องเผชิญกับการล่อลวงและการทดลองต่างๆ คนหนุ่มสาวทั้งหลายควรเติบโตขึ้นในพระคุณและความรู้ในความจริงอย่างสม่ำเสมอ พระผู้สร้างสารพัดสิ่ง ผู้เป็นคลังแห่งสติปัญญาทั้งหลายทรงสัญญาว่าจะเป็นผู้นำทางชีวิตในวัยหนุ่มของเขา พระองค์ผู้ทรงเอาชนะอำนาจชั่วร้ายทั้งปวง เพื่อเห็นแก่เขาทั้งหลายกำลังเรียกหาความจงรักภักดีจากพวกเขา ไม่มีความรอบรู้ใดสูงส่งกว่าความรู้ในพระองค์ผู้ทรงเข้าใจแก่นแท้ของชีวิตและสันติสุข ไม่มีความรักใดจะบริสุทธิ์ลึกซึ้งยิ่งกว่าความรักของพระผู้ช่วยให้รอดของเรา มีสิ่งล่อใจอยู่รอบด้านเพื่อดักย่างก้าวของผู้ประมาทเลินเล่อไม่ระมัดระวัง เยาวชนนิสัยพลานและไม่เชื่อพระเจ้ารังแต่จะใช้อิทธิพลนำคนอื่นๆไปสู่หนทางที่ไม่ดี คนเหล่านี้จัดอยู่ในกลุ่มตัวแทนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของซาตาน ผู้ฝักใฝ่ทางโลกมักจะเข้าหาด้วยการหยิบยื่นมิตรภาพและสอดแทรกวิถีธรรมเนียมและแนวปฏิบัติของเขา ขอให้ทหารแห่งความจริงทุกคนจงยืนขึ้นเตรียมพร้อมต้านทานสิ่งยั่วยวนทั้งหลายเหล่านี้ ซาตานจะโจมตีจุดอ่อนของเรา แต่เราไม่จำเป็นจะต้องพ่ายแพ้เสมอไป การจู่โจมอาจจะรุนแรงและยืดเยื้อ แต่พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะช่วยเหลือเรา และด้วยพละกำลังของพระองค์เราจะได้ชัยชนะ คำสั่งสอนและพระสัญญาของพระเจ้าจะโอบล้อมท่านด้วยอำนาจแห่งสวรรค์เพื่อต้านทานเหล่าศัตรู ซาตานจะสับสนและพ่ายแพ้ เมื่อพบว่าความจริงของพระเจ้าได้ครอบครองหัวใจดวงนี้ไว้แล้ว เราเองก็ต้องหมั่นเข้าเฝ้าต่อหน้าบัลลังก์แห่งพระคุณอย่างสม่ำเสมอ เราจะได้พบกับชัยชนะเมื่อเรามุ่งมั่นและอธิษฐานอย่างไม่ย่อท้อ รวมประสานความอ่อนแอของเราเข้าเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าผู้ทรงพลานุภาพไม่มีขีดจำกัด เอาละครับให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพระองค์อยู่นี่พระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์เป็นทรัพย์สมบัติของพระองค์ โปรดรับข้าไว้ โปรดใช้ข้าวันนี้ ข้าวางแผนงานทั้งหมดที่แทบเท้าของพระองค์ ข้าพระองค์จะไม่ทำอะไรด้วยตัวเองในเรื่องเหล่านี้ เวลาของข้าก็เป็นของพระองค์ชีวิตของข้าก็เป็นของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เมื่อข้ามองดูกางเขนประหลาด ที่พี่ขาดพระชนพระเยซู ทรัพย์สินโลกาข้าไม่มองดู ความยิ่งมีอยู่ข้าสู้ทิ้งไป บนเนินเขาสุดแสนไกลได้แลเห็นกางเขนเก่าคือพยานบอกเล่าความทุกข์อับอาย ฉันจึงรักกางเขนนั้น และพระองค์มีวางวายผู้ทรงตายบนกางเขนเพื่อคนบาป ฉันจึงรักกางเขนดังเช่นดวงจิต แม้ชีวิตถูกปลิดพรากจากร่างฉัน ขอยึดมั่นกางเขนเก่านิจนิรันดร์ จนวันหนึ่งจะเปลี่ยนเป็น มงกุฎงาม อานี้จะพระมหาเยซูพระองค์ผู้ทรงวายชน เพื่อไทยบาปถูกสุขแสนจะทนเพราะเหตุรักฉันใช่ไหม ที่กางเขนที่กางเขนฉันและเห็นความสว่างฉันจึงเหินห่างพรากจากบาปทุกข์ทั้งหลาย เพราะฉันดูกางเขนจึงแลเห็นสวรรค์เดียวนี้ฉันมีแต่สุขทุกเวลา จงดูพระเศียรพระหัตถ์บาทา ทั้งทุกโศกา และ รักหลังลง ใครมีรักต้อง ถูกดังพระองค์ หรือสวมน้ำแทนมงกุฎโสภา อาเมน